สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูสองพี่น้องคู่ปรับกันหน่อยครับ L50 กับ MU49 ครับ โอ้ย เอาดัน <laughs> อะดัน ดัน โอ้โห ใครแรงกว่ากันครับพี่น้อง คิดว่า รอบใครจัดกว่ากันครับ รอบใครจัดกว่ากัน มา เอาออกพร้อมกันว่ะ เอาไปเหยียบ <laughs> เหยียบเลย เออ โอ้ เอ้ยใครจัดกว่ากันครับพี่น้อง ดู โอ้50แซงแล้วครับ โอ้โห <laughs> ยังเดือดยังเดือด เอา โอ้ เดือดจัดครับเดือดจัด ฟันแข่งกันเลยวะพี่พลอย <laughs> ก็สูสีกันครับ น่าจะมีสปริงทั้งสองคันนะ ดูไปแล้ว น่าจะยัดมาสองคันเลยครับ รอกันหน่อยรอกันหน่อย โอ้โหไม่รอกันเลย เอามา โอ้โหวิ่งนี้ ปั่นแป๊บเดียวครับสองคันครับรู้เรื่องเลย จะเสร็จแล้วเนี่ย ไปลูกพี่ อย่าไปลีลาอย่าไปลีลา งานนี้ เดี๋ยวฝนมาครับ สองพี่น้องคู่นี้เขาแรงกันจริงๆนะ แรงจัดครับ เทอร์โบไม่กลัว กลัวเธอไม่เบรก <laughs> มันครับคู่นี้ คู่ปรับกันเลย